เอาใจชาวนิสสันกันบ้างนะครับนี่นะครับผมพัดลมตัวใหญ่นะครับแล้วก็หม้อน้ำอันนี้นะครับเป็น standard ติดรถนะครับแต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะนาวาร่าเนี่ยเขาจะทำมาใหญ่มากตั้งแต่ตั้งแต่นาวาร่าเอาง่ายตัวแรกเลยนะครับห้องเครื่องใหญ่มากๆนะครับและหม้อน้ำโคตรใหญ่เลยพอๆกับหกล้อนะครับแต่ว่าข้อเสียนิดนึงบรรจุน้ำได้น้อยตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบห้ามิลแต่แผงเขาละเอียดนะครับไม่ใช่ว่าบางจะไม่ดีนะครับต้องเข้าใจด้วยนะสำหรับ standard นะครับมันก็เอาอยู่ใช้ได้ มิเนียมตัวนี้ก็จะหนาแล้วนะครับ นี่มาควบคู่กับพัดลม มาดูเทียบขนาดระหว่างตัวผมกับหม้อน้ำดีกว่าครับ ใหญ่ไหม <laughs> เออมันแบบมันได้เปรียบพื้นที่อ่ะผมต้องใช้คำนี้นะเป็นการแก้ปัญหาความร้อนที่ ค่อนข้างง่ายมากๆสำหรับนิสสันนาวาร่านะครับจะเป็นตัวแรกหรือว่าตัว เอ็น พี สามร้อย ก็ได้นะสำหรับผมว่าง่ายนะครับเขาให้พื้นที่เรามาเยอะเราเพราะฉะนั้นเราใส่สุดได้เลยนะครับก็พัดลมใหญ่ตัวใหญ่พิเศษนะครับโป่งใหญ่นะครับสังเกตดูการเก็บสายไฟ ผมจะไม่ให้มาบดบัง วิถีของลมที่มันจะออกนะครับ ผมจะเลี้ยวพยายามเลี้ยวให้ได้ นะครับเลี้ยวหลบให้มันหมดนะครับตรงก้านพัดลมจะให้จะไม่ให้มันบังเลยนะครับสไตล์ผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นในรถอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยคือแรงและเงียบผมย้ำเลยแรงและเงียบหลายคนถามมาว่าพี่มันกินกระแสไหมผมบอกเลยไม่กินครับรีเลย์ธรรมดาสามารถเอาอยู่ได้ครับไม่ได้เกินไปนะผมบอกเลยนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วจะกินกระแสไม่กินนะครับผม test พิสูจน์ผมลองมาแล้วนะครับตัวนี้ผ่านนะครับไม่ได้แบบหูกระชากแบบดึงกระแสไฟปื๊ดไม่ใช่อันนั้นเอาไม่อยู่แน่นะครับรีเลย์ตัวนี้เอาอยู่ได้สบายๆเนี่ยนะครับนี่ชุดนี้ชุดยกเสียบเหมือนเดิมใครอยู่ไกลไม่ต้องมานะครับผมมีส่งให้นะครับผมมีสเปคหมดเลยนะ นี่ดูความหนาตึก นี่ด้านข้าง action ด้านข้าง นี่ยึด แผงงงแผงแอร์มาตรฐานเนี่ยครับ มีให้ครบนะครับนาวาร่าก็จะมาพร้อมกับแผงแอร์เนาะ ก็มีถังพักน้ำในตัวให้นี่นะครับ อืมไม่อยากพูดทรงเหลือเกินใครตั้งมาวะเนี่ยนะก็ประมาณนี้นะครับผม เหมือนเดิมสวยๆหล่อๆนะครับ